เคยซื้อแบบว่าเซ็ตครีมโกคาเวียของเราใช่ไหมซึ่งมีเหตุการณ์จริงครับมีแฟนคลับของเราเนี่ยแหละที่โทรแล้วก็สั่งนะเขาซื้อเซ็ตโกคาเวียเนี่ยนะครับชื่อว่าคุณฟ้ามาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขานะใช้เซรั่มโกคาเวียของเราเนี่ยแบบชอบมากเลยใช้จนเทให้ดูเลยว่าโอ้โหเนี่ยเป็น 10 ขวดเลยนะครับโดยที่แบบว่าสินค้าอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์
ใช่เลยครับ ครับ โอ้โห
cleansing อะไรไม่ได้ใช้เลยเราเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเคยใช้เซรั่มนะฮะในส่วนของโกคาเวียของเราเป็นขวดแบบนี้ถามพี่จอห์นสันดีกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซรั่มแบบว่าตามท้องตลาดใน
ครับ
TikTok ในออนไลน์เนี่ยนะครับไซส์ขนาด 15 ml นี่ขวดละกี่บาทครับ
เนี่ยไซส์เท่านิ้วก้อยแบบนี้นะจะอยู่ที่ประมาณ390 บาทครับ
390 บาทใช่ไหมถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือ 30 ml แบบขวดนี้ล่ะ
อันนี้เป็นไซส์มาตรฐานนะจะมีเซเลบใช้ดาราใช้นะก็จะอยู่690 บาทครับ
690 บาทแล้วถ้าเกิดว่าเป็นครีมแบบว่าที่ซื้อผ่านทีวีหรือที่อมาโดขายเป็นกระปุกละ30 กรัมล่ะ
โอ้อันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 2,990 บาทครับ
นี่เลยนะฮะให้ทุกคนคิดเลขตามผมนะครับถ้าเกิดว่า 15 ml เนี่ยสมมุติถ้าเราตั้งต้นด้วย 100 ml ล่ะโอ้ยมันต้องคูณแบบ
โอ้โห
5 6 7 เท่าใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแบบว่า
โอ้โห ใช่ครับ
2,000 กว่าบาทถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่า
ใช่เลย
30 ml 690 ใช่ไหมถ้ามันจะไปถึงขั้น 100 ml เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 2,000 กว่าบาทถูกไหมโอ้โหไม่ต้องไปพูดถึงที่เป็นกระปุกครับถ้าเกิดว่า
โอ้ใช่ครับ
30 กรัมจะให้เป็น 100 กรัมหรือ 100 ml อ่ะก็เกือบหมื่นนะ
รวมหมื่นใช่เลย
แต่วันนี้ครับนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่เรานี่นะฮะขึ้นโมใหม่มาเลยภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าหงำ
โอ้
หงำคือใหญ่กว่าครอบงำไปนี่ครับนี่คือโกคาเวียเซรั่มขวดขนาด
โอ้ โห
100 ml เราขึ้นโมมาเป็นชนิดพิเศษเลยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย R&D ของ Amado นะลองเหยาะดูแล้วได้ร่วมประมาณ 5 เดือนเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้นะครับเรามีการเปรียบเทียบปริมาณให้ดูนะพี่จอนสันนะคืออันนี้เนี่ยคือ
ครับผม
15 ml นะครับก็ประมาณ 390 บาทใช่ไหมปริมาณจะได้แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
30 ml ครับปริมาณจะได้แบบนี้ครับแต่ของเราครับ 100 ml นี่เดี๋ยวขอเทให้ดูเลยนะฮะสดๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยราคาจะไปแค่ไหนของแถมจะเป็นยังไง
โอ้
on air แรกๆแบบนี้พิเศษแน่นอนนี่เทให้ดูครับนี่ครับ
โอ้โหโอ้โห มันเยอะจริงๆ
นี่ครับเอาไปกันเลยนะฮะที่ 100 ml นะครับแล้วก็วางขวดเนี่ยหงำให้ดูแบบนี้เลยนะฮะคือขวดใหญ่แบบนี้เลยนะครับกลายเป็นว่าคุ้มค่ามากๆที่
โอ้โห โอ้โห
1,590 บาทนะครับแล้วก็คงเช่นเคยนะต้องบอกว่าส่วนประกอบด้านในกล่องใหญ่ๆแบบนี้ก็อุดมไปด้วยในส่วนของสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์จากประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของทองคำ
ครับ
24K เนี่ยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เลยพี่จอห์นสันเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับมีช่วงล่าสุดเนี่ยผมกลับไปถ่ายละครครับเจอหน้าช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าทักเลยว่าจอห์นสันพอเธออายุ40แล้วเนี่ยเธอไม่ดูแลตัวเองเลยนะคือเวลาผมยิ้มทีเนี่ยมันขึ้นริ้วแบบนี้ผมมองภาพเนี่ยนึกว่าตัวเองเป็นหมาปั๊กครับผมก็เลยตกใจตัวเองครับเลยเอาตัวโกคาเวียเซรั่มไปใช้นะตรงไหนที่ขึ้นริ้วครับผมก็ทาไปครับนี่นะครับตรงร่องหน้าผากตรงหางตาตรงร่องแก้มแบบนี้ครับใช้เป็นประจำครับและปัจจุบันนี้ครับหน้าของผมในวัย40 ปีครับยิ้มแล้วมันไม่ขึ้นครับ
หรือไปดูอีกคนนึงนะครับในฝ่ายผู้หญิงบ้างนะครับคุณเจเนี่ยคุณแม่ลูกหนึ่งนะหลังจากที่มีลูกแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกปล่อยตัวนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอเทรนเรื่องของการทำสกินแคร์ขึ้นมาเนี่ยมันดังขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยลองใช้ในส่วนของโกเซรั่มตัวนี้แหละครับแล้วพอเหยาะไปเรื่อยๆครับในวัย
ครับ
39 ปีของคุณเจทุกวันนี้ครับมีคนทักบอกว่าเอ้ยนี่กลับมาเป็นเหมือนสมัยก่อนมีลูกเลยนะอ้าวก็ยินดีด้วยนะครับไปดูอีกหนึ่งผู้ใช้จริงที่เราภาคภูมิใจมากในส่วนของคุณอำนะครับในวัย
โอ้โห
50 ปีนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้ยไม่มั่นใจเลยนะปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนรู้สึกว่าเอ้ยต้องหันมาหาอะไรดีๆทาใส่หน้าแล้วก็เลยเอาโกเซรั่มของเราเนี่ยเหยาะไปครับเหยาะไปครับจนนี่ฮะเป็นภาพล่าสุดคนกดไลค์เพียบเลยขนาด
ใช่ โอ้โห
TikTok นี่คือใส่ดนตรีนิดนึงนี่คือแบบว่าคนวิวเป็นหมื่นเลยนะฮะ